วันนี้เป็นประสบการณ์ที่ Amazing มาก นะคะวันนี้เป็นครั้งที่
สี่
สี่แล้วเนาะ
ค่ะ
วันนี้ สูงขึ้น
อือหือ
ประมาณครึ่งเซน
อือหือ
นะเพราะว่าเราสูงมาเยอะละ
ใช่ใช่
<laughs> เราสูงมาเยอะละ
อือหือ
วันนี้โอ้ยหน้าใสสว่างออร่ามากเลยค่ะ
แน่นอนที่สุด
เออวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้พิเศษกว่าทุกครั้งเลย
คือ มาด้วย Muscle Stress แต่ว่า หลังจากเนี่ยครูเก๋ทำ Raindrop กับให้เราทำทีครูเก๋ทำ TRE ให้แล้วก็เราทำ TRE เองด้วยเนี่ย
อืม
มันโล่งขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
อืม Amazing ค่ะอืม
มันสุดยอดเลยเนาะมันแบบทำให้เกียรติรู้ว่าเฮ้ยมันพอให้เขาทำ
ใช่
TRE เองอ่ะมันก็ยิ่งทวีคูณอ่ะอืม
อืม ใช่ เพราะว่ามันโดยตรงเลย ร่างกายมัน มันเขาทำงานของเขาเองโดยตรงเลยอะค่ะอืมแก้ไข
ใช่ก็คือร่างกายเราอะฮิวตัวเราเองโดยมีน้ำมันเป็นตัวช่วยโดยมีครูเกตเป็น
อืม
facilitate อะไรเงี้ย
ใช่
เออก็ คือพอเราเห็นจากวันนี้เนี่ยเราก็เลยยิ่งอยากให้คนมาแบบสำหรับคนที่ต้องการ
อืม
heal ตัวเองเนาะ
อืม
มันต้องเป็น signature stay แบบ
มี ช่วย
private
ช่วยได้มากค่ะอืมอยากให้คนที่มีปัญหา
อืม
เรื่อง เขาเรียก stress ไม่ว่าจะ body หรือ mind เนี่ยมาลองดูอืมมันต่างกันแค่ชั่วโมงเดียวชั่วโมงครึ่ง
อื ม อืม อืม
อืม
ใช่มันไม่ได้เป็นแบบนวดสปาแล้วหลายๆคนแบบไม่มาเอ๊ะเหมือนสปาทั่วไปมัน
อื ม
no มัน not at all เลยนะเออ่
ใช่ ใช
เออ
อืม
แล้วพอเรายิ่งได้แบบเฮ้ย TRE เองได้อย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เราอยากให้คนมาอยู่แบบ private อะแบบที่เป็น
อืม
3 วัน2 คืนเพราะว่าเมื่อเรา
อืม
ต้องกระตุ้น TRE ก่อน
ค่ะ
แล้วก็พอร่างกายเราทำเองได้แล้วอะจาก3 วัน2คืนอะแล้วก็ให้มา
อืม
TRE บนเตียง Raindrop ในขณะที่มีน้ำมันช่วยอะมัน
อืม อืม มันจะเห็นผลได้อย่าง Amazing
สุดมากเลยสุด
สุดอืม
บอกได้คำเดียวว่าสุดแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ สิบปากว่า
confirm ไม่งั้นคงไม่มีครั้งที่สี่
ใช่ครั้งที่สี่แล้วนะคะ <laughs> อันนี้ก็บอกว่าดิฉันก็แบบ
ค่ะ
ออกแบบเองดูสิ <laughs> พระรักเธอบอกว่าเป็นอัจฉริยะ <laughs> เธอมาทำได้แม้แต่ออกแบบกราฟิก
รักเธอ คีตา
<laughs> คีตาเฮาส์ค่ะ